สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา เป็นสมุนไพรที่ผ่านงานการวิจัยมามากมาย แต่สำหรับวันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรยาเลือดงาม และเป็นสมุนไพรนวโกฏ โกฏทั้งเก้าก็สามารถใช้สมุนไพรชนิดนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็น จันลีลาเทพกิจโอ้มากมายท่านผู้ชม เราก็จะไปทำความรู้จักกันเลยว่าสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาที่อยู่ในป่านะครับ ในสวนของโจฮักนะสารคาม หรือลุงโจสมุนไพร ก็ในงานวิจัยนี้ก็ฆ่าเชื้อไวรัส ได้อย่างชะงัดนักแล และเป็นสมุนไพรต้านเชื้อไวรัสได้อีกด้วย และที่สำคัญก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ด้วยการใช้ส่วนที่เหนือดินในการนำไปตากและก็ทำเป็นชาชงดื่ม ต้านเชื้อไวรัสได้อย่างชะงัดนักแล สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นไข้ป่า ไข้มาลาเรีย หรือแม้แต่ไข้จับสั่น ชะงัดนักแลเลยครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรและช่องโจฮักนะสารคาม รู้ไว้ใช่ว่าวันนี้ ผมก็จะมีเสียงตามสายอย่างเช่นอ้าวลุงจุย
โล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 
ลุงจุยหรือป๋าจุยป๋าจุยฮักนะท่านผู้ชม เอาละเราก็จะมาพูดกันนะครับ ไม่ว่าลุงหรือ <laughs> ลุงหรือป๋าก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรที่นะครับ อยู่ข้างกายนะครับ อยู่ข้างกายเราเนี่ย ก็เป็นข่าวที่ฮือฮามากมายนะครับ อย่าเพิ่งลืมกระแสนะท่านผู้ชม เรื่องจริงแล้วนะครับ ไม่ต้องอลืมของกระแสนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรมาดากัสการ์เนี่ยนะครับ ออกเป็นข่าวฮึกคึกโคมมากนะครับโอ้โหแบบ คนตามหากันให้วุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าประเภทโกฐโกฐจุฬาลัมพาท่านผู้ชม นะครับ อันนี้โกฐจุฬาลัมพา เอาละนะครับ เราก็จะไปหามุมเหมาะๆในการคุยกันดีกว่าสำหรับที่เราจะมาใช้ในการบำบัดอาการพวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้านเชื้อไวรัสนะครับ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และฆ่าเชื้อไวรัสท่านผู้ชม ไวรัสก็คือเป็นหวัดเป็นไข้นี่แหละนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการต้มดื่ม แต่นะครับช่องลุงโจสมุนไพรช่องโจฮักนะสารคาม ก็ได้ทำการนะครับ ทำเป็นซองเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ใช่ไหมป๋าจุย
ใช่ใช่ใช่
ทำเป็นซองเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็แอดมินเข้ามานะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับ ก็ก็มาทักทายทางด้านตรงบริเวณคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมใบเล็กๆนะครับ อันนี้ต้นเล็กๆอยู่นะครับโอ้ยมากมายนะครับ ในเนี้ยพอพอดีหน้าฝนก็เลยอ่ามีการขยับขยายโจไม่ได้เข้ามาในสวนนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับ ก็ได้มา อื้อหือหอมมาก ติดตามไปชมเลยครับฆ่าไวรัสสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และต้านเชื้อไวรัสด้วยสมุนไพรโกจุลลัมพาไม่ต้องหือฮารู้ไว้ใช่ว่าโกจุลลัมพาครับผม เอาท่านผู้ชมเราก็นะครับได้บรรยากาศฝนตกด้วยนะเนี่ยนะครับอ่าเม็ดไปปลอยนะครับฝนตกโอ้ยฝนตกลิ้นแล้วท่านพี่น้อง <laughs> อ่าเอาละการจัดรายการนะครับก็มีฟ้ามีฝนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้ามรสุมเข้านะครับคือทางบ้านโจเนี่ยก็จะได้รับลมมรสุมจากนะครับทางเวียดนามนะครับเข้าสู่ลาวแล้วก็มาทางจังหวัดมหาสารคามเลยท่านผู้ชมอำเภอบรบือนะครับวันนี้ โจก็ได้มาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรที่เราจะไปต้านไวรัสนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายคือมันจะเป็นสมุนไพรในการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับในการที่เราจะทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชมและก็เป็นสมุนไพรในการฆ่าเชื้อไวรัสนะครับเอาเราก็จะมีสมุนไพรที่นะครับ ประเภทโกฐนะครับคือโกฐจุลลัมพาเนี่ยในในสวนโจนี่ก็เกิดเพียบเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ถอนอ่าถอนปลูกอีกอีกคือจะปลูกอีกละลอกหนึ่งท่านผู้ชมก็มีแฟนคลับที่แบบว่าต้องการแต่เราก็ส่งให้ไม่ได้เพราะว่าบริษัทขนส่งเนี่ยเขาไม่นะครับ เขาไม่นั่นนะครับท่านผู้ชมเขาไม่รับต้นไม้สดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอ่าเรื่องของออเดอร์อะไรเข้ามาเนี่ยโจก็ยังรับไม่ได้ นะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเอาเรามาพูดถึงเรื่องของโกฐจุฬาลัมพานะครับโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยก็จะมีหลายๆนะครับหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับอ่าเป็นอะไรไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่สามารถใช้เป็นตัวยาเดี่ยวได้ได้สิครับผมก็กินอยู่นี่เนี่ยก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับไอ้เรื่องงานวิจงวิจัยผมไม่อยากพูดถึงแล้วนะครับคือผลเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยแต่เราก็จะมาพูดถึงว่าการนำไปใช้มากกว่านะครับการนำไปใช้นะครับในการต้านเชื้อไวรัสนะครับในการฆ่าเชื้อไวรัสและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายคือผมเอาตัวผมเลยนะ ผมเป็นไข้เนี่ย ผมก็จะใช้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ในการต้มเนี่ยผมก็ทำเป็นชาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถุงซองชาท่านผู้ชมในการสะดวกใช้ นะครับ คงไม่โชว์ทั้งซองทั้งห่อหรอกนะอันนี้ผมก็ทำไว้กินนะครับแล้วก็แฟนคลับที่ติดต่อมามากมายคุณโจทำเป็นซองชาได้ไหมนะครับก็เลยบอกว่าสะดวกเลยอันนี้ฝนตกไปปลอยท่านผู้ชมต้องรีบปิดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอ่าความชื้นเข้ามานะครับผมก็อันนี้ทำเป็นชาซองชานะครับราคาสบายๆท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงก่อนว่าจริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้ก็อยู่ในในตำรับนะเขาจะเอาเป็นตัวยาที่เป็นตัวยาหลักนะครับแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มของจานลีลานะครับแล้วก็ อ่ายาเลือดงามบ้างนะครับนวโกฏจันลีลาโอ้เอเยอะแยะเลยนะครับแล้วแต่จะใส่ชื่อนะครับ มากมายท่านผู้ชมทีนี้เอาเราส่วนไหนก็เอาส่วนของเหนือเหนือดิน เหนือดินก็จะมีใบมีดอกนะครับนี่แหละส่วนที่เหนือดินประมาณคืบหนึ่งเราก็เอาจะเอามาใช้ตากแดดหรืออ่าอบก็ได้จะผึ่งลมก็ได้ท่านผู้ชมให้แห้งแบบธรรมชาติแต่ในการทำชาเนี่ยในการทำชาโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกับแสงแดดเพราะฉะนั้นนะครับจะมืดมืดครึมๆเนี่ยสามารถเอาไปตากไปอะไรได้ไหมเราจะเราจะไม่เก็บสมุนไพรในช่วงที่มีหน้าฝน คือในช่วงที่โดนฝนอย่างเงี้ย จะไม่เก็บนะครับต้องให้ห่างจากวันสองวันที่ฝนได้ได้ซาไปแล้วเราถึงจะตัด ในการใช้โกฐจุฬาลัมพาได้ในท่านผู้ชม หอมมากนะครับนี่กำลังเป็นดอกเลยแต่โจเขาบอกเนี่ยจากประสบการณ์นะหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีแบบลักษณะแบบตุ่มดอกเงี้ยตุ่มตะตุ่มแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยบานนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ดอกสีขาวท่านผู้ชมจะมีเกสรสีเหลืองนิดๆนะครับนี่แหละนะครับในการนำไปใช้ เรากินอย่างไรท่านผู้ชมเอาโชว์ซองเลยดีกว่านะครับ ซองหนึ่งนี้เราก็จะใช้น้ำประมาณอ่าหนึ่งแก้วใบใหญ่ๆแก้วหนึ่งนะครับหรือใส่เป็นถ้วยก็ได้นะครับเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาปุ๊บนะครับห้านาทีเราก็สามารถกินได้ท่านผู้ชมซองชานะครับโกฐจุฬาลัมพา ในการที่หลายๆคนติดเชื้อโควิดมากมายนะครับอ่าส่วนโจข้างหน้าสารคามแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับไม่มีติดนะท่านผู้ชม ผมก็สามารถใช้โกฐจุฬาลัมพาแล้วก็มีอ่าหลายๆอย่างที่เรามาประกอบกันได้นะครับไม่กลัวครับเฉยๆนะครับอาจจะตื่นเต้นไปทำไมนะครับเรื่องของ โควิดนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับเราใช้ชีวิตปกติแต่เราไปไหนเราก็ใส่แมสแค่นั้นเองแล้วกลับมาแล้วก็มาสูดน้ำสูดดมน้ำส้มสายชูแล้วสู้รู้สึกว่าไม่สบายแล้วก็โกฐจุฬาลัมพาก็แค่นั้นก็หยุดนะครับไม่ต้องเรียกร้องหาฟ้าทลายโจรก็ได้นะครับ ฟ้าทลายโจรก็ได้แต่ว่าไอ้นี่โกฐจุฬาลัมพาเนี่ยหอมเหมือนดอกเก๊กฮวยท่านผู้ชมและเป็นอะไรที่สบายมากในการต้มดื่มทานไม่ต้องบอกว่าเอ้ยงานวิจัยต้องมีอ่าสามสี่ตัวไม่ต้องกินตัวเดียวนี่กูนี่กินมันไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วนะครับกินไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับไม่ต้องงานวิจัยหรอกท่านผู้ชมผมกินแล้วผมหายผมจะแคร์ทำไมอ่ะเอาถูกไหม เอาพูดตรงๆผมไม่ได้อ้างอิงงานวิจัยอะไรนั่นนะครับแต่ว่างานวิจัยเราก็มีไว้บ้างนะครับแต่ว่าพอได้บอกว่าโอ้ยพอมาเป็นอ่าพาณิชย์ท่านผู้ชม เขาไม่สามารถใช้ตัวเดียวได้นะสตอตอแหลมากนะครับ พูดตรงๆนะผมไม่ได้เสียมารยาทนะพูดตรงๆที่โจก็ใช้ตัวเดียวมาตลอดนะครับไม่เห็นต้องสองสามตัวสี่ตัวเลยแต่ผมเนี่ยต้มน้ำส้มสายชูไปข้างนอกมาต้มน้ำส้มสายชูแล้วผมก็สูดดมก็แค่นั้นเองแต่เนี้ยผมก็กินเพื่อบำบัดภายใน ไอหวัดก็หาย หายภายในแค่สามสิบนาทีอะคุมโปงหายเลยโอเคนะครับสวัสดีครับนะครับเราก็ได้เห็นได้ทราบกันแล้วนะครับว่าโกจุฬาลัมพาท่านผู้ชมแปลงนี้นะครับเราก็ได้มาทำเป็นซองนะครับเป็นซองเป็นห่อเพื่อบรรจุในการต้มดื่ม ต้มดื่มยังไงก็คือทิ้งลงแก้วนะครับน้ำร้อนฟบปิดฝานะครับห้านาทีก็สามารถใช้ได้ท่านผู้ชมง่ายๆง่ายๆง่ายๆกล้วยๆนะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับโกจุฬาลัมพานะครับเป็นอะไรที่หลายๆคนก็อยากได้นะครับอยากอยากได้มาปลูกนะครับอันนี้ก็ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับโกจุฬาลัมพาใช้ส่วนของเหนือดินในการที่จะเราจะเอามาตากแดดให้แห้งหรือแม้แต่อบ หรือแม้แต่ใช้พัดลมเป่าก็ได้ท่านผู้ชมก็แห้งธรรมชาตินี้แหละนะครับเราก็มาทำเป็นซองในรูปแบบของซอง ก็แก้ไข้แก้ไอนะครับไข้อ่าสามวันดีสี่วันไข้นี้แก้แก้ไข้ป่าไข้มาลาเรียได้ด้วยนะนะครับยาเดี่ยวเลยนะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยการที่เราศึกษาไปด้วยท่านผู้ชมแล้วก็ พี่น้องน้องพี่นะครับ หลายๆช่องนะครับมาดูช่องโจฮักนะสารคามก็ หรือช่องลุงโจสมุนไพรก็ขอบคุณนะครับสำหรับช่องที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขอให้สืบสาน สมุนไพรต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าจะมาโจมตีกันอยู่นั่นน่ะก็ไม่ได้อะไรท่านท่านผู้ชมช่องใหญ่ๆเข้ามาดูนะครับถ้าลอกผมเนี่ยก็ให้เอาสิ่งที่ลอกไปเนี่ยไปพูดเป็นความจริงนะครับไอ้เรื่องเรื่องที่บอกว่ายอดวิวมันจะคงทนหรือแฟนคลับจะคงทนเขาจะมาดูเราหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการใช้สมุนไพรโกจุลลัมพา นะครับทำเป็น ซองชาชงดื่มเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็ตรงคอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชมโจจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ไอ ดี ไลน์ กับจอนี่แหละนะครับ อ่าซองชาโกจุลาลัมพาต้านเชื้อไวรัสฆ่าเชื้อไวรัสและก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเมื่อเราเป็นไข้เราดื่ม เราต้มดื่มก็จะหายไปแต่ถ้าเราไม่เป็นไข้ก็อย่ากินนะท่านผู้ชมก็สามารถกินอาอาทิตย์ละซองสองซองได้นะครับ สวัสดีครับ โกจุลาลัมพา สิบอกไห่เลยล่ะครับ งามมาก